สิได้แกะไว้ ฝักมันดำแล้ว สิได้แกะเปลือกมันไว้
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับ ลาบงัวนำกันครับผม ลาบงัวใส่หนังหลายๆครับผม
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ลาบหมูจ้า
ลาบงัวลาบงัว ลาบงัวลาบงัวแคะ สุดยอด ผักอีหยังมันนี่พี่น้อง ข้อยบ่เคยกิน นะ ผักปอด ผักพายน้ำ ผักปอดน้ำนะ ผักปอดน้อย
แม่นแล้ว ผักปอด
ผักปอดปลอดปอดตองนะ
บ้านข้อยเอิ้นผักอีแปะ
เด้อ
แซ่บเดะล่ะ มื้อคืนว่าสิกินแซ่บๆ แต่กินจนว่าสิเบิดแล้ววะ
พอได้กินอยู่ มา อันนี้ใส่ข้าวคั่วหลายโพด
นี่ พอดี
เด้อ กินยอดกินอันนี้มันล่ะพี่น้องมันอ่อนดี มันเกิดน้ำนะ
นี่ก็ป่นกับลาบ
แต่ว่าต้องจีมังดีๆเด้อ
เผื่อมันไข่ นี่นอน ไปนอนนำป้านวล
ใบโหระพาไหม
ไปฮอดจั่งใดหลับโลดบัดนี้แหม เพิ่นอาบน้ำไปแล้ว
อืมจ้ะ
อืม หมูข้าวบ้านบ่คือหอมค่ะ ลาบหมูต้องใส่หนังหลายๆ
อืมแซ่บ
เป็นหยัง
อืม
เป็นหยัง
โอ้ย ไปใส่ข้าวคั่วหลายโพด มันสิหมดมันสิหมดนั่นนะ
เห็นว่าขัวเองก็ใส่โพดใส่ว่าเถอะ
อืม
ดีนะบ่ใส่พริกหลายอะ ใส่พริกหลายข้อยกินนำบ่ได้อีก ข้าวกำลังเริ่มเขียวพี่น้อง หาน้ำใส่ปุ๋ย
แม่เผื่อมีน้ำสูบใส่เนาะ
เราก็จักสิสูบใส่ดอก
สาน้ำ สาน้ำลุงใดน้ำหลายๆอ่ะ สูบใส่เขาหมดล่ะ
มันยามหลายก็หลายเดะนาง
อืม
ยามน้อยก็น้อย
เขากำลังเขียว ถ้าบ่สูบใส่มันสิ แดง
งอก
อืม ฝนก็บ่ตก มื้อหมอลำตกนิดเดียว
ตกบ่
ตกนิดเดียว
ตกอยู่เดะ
มื้อแห่นาคก็ตก
อืม
แต่ว่าตกในบ้านแรง ตกนอกทุ่งบ่แรง แม่นบ่
แม่น สะตอกินกับหยังก็แซ่บ
อีหลีบ่
จ้า
กินกับลอดช่องมึงติล่ะ
โอ๊ย
ลูกเนียงแห้งแซ่บกว่า
ฮะ
ลูกเนียง
ลูกเฮียง
ลูกเนียงลูกเนียง
เป็นจั่งใด
เป็นที่ยังบักแต้นี่ล่ะ ผักมัน ที่บ้านบ่มีหนาม
กินได้บ่
กินได้ แซ่บตัวกินกับน้ำพริก
กินคือสะตอนี่บ่
คล้ายๆกันแต่บ้านมันบ่อันนั้น ว่าถ้ากินแต่หนังเลยข่อยมักหนังเลยพี่น้องสั่งเอาแบบแต่หนังอย่างเดียว
จนร้านขายหมูว่าเจ้าคือบ่ก้อยแต่หนังฮะ
ลูกเนียงลูกเนียง อาหารไต่แซ่บ
บ่เคยเห็นบ่เคยได้ยินเนาะ แต่ละภาคก็สิมี แนวกินแตกต่างกัน
เป็นไร นี่ซะ
กินน้ำ
ตักให้ก็ได้
ไปทิมมันแน่นอน
อำเภอลาว <laughs> บอกภาษาใต้ได้เลย อำเภออะ
โอ้ยข้อยเบิ่งอันนั้นแหม
อิหยัง
เอาเบิ่ง TikTok คนอีสานกับคนใต้เว้ากัน คนนั่น คนใต้ยู้รถนะ
อืม
รถมันไหลนะ
เออ
รถไหลรถไหลเพิ่นว่ารถไหลรถไหลไอ้นั่นว่าโตโยต้าครับโตโยต้า <laughs> กูบอกว่ารถไหล
ได้จำไหมคุยเอาไหม
เอาเขามาจำ จำก็ยากเพียง กินข้าวกระเทียงกันเนี่ย พอเป็นสีสัน มื้อนี้ตลาดนัดคนเงียบๆ
วันหนึ่ง ลูกพี่พาไปในเมือง พาไปในอำเภอท่าศาลาก็ส่ำนี้ส่ำไปเสเฮานี่ล่ะ หม้องเฮ็ดงาน เขาเจ้านั่งกินชาแหม
ชาหยัง
เขาเจ้าสิมีร้านขายชาร้านขายขนมปังปิ้งร้านขายอันนี้แหม เขาเจ้าบ่คือจั่งบ้านเราเดะพวกวัยรุ่นพวกนักศึกษาท่าศาลานี่มีวิทยาลัยเนาะมีมหาลัยเนาะพวกนักศึกษาพวกอิหยังมานั่งเต็มเลยนั่งกินชาเนี่ย
ชาแบบใดชาชงอะบ่
ชา กาแฟอิหยังเนี่ย
อ๋อ
เขาเจ้าสิมานั่งคุยกันพวกผู้สาวผู้บ่าวเขาเจ้าก็สินั่งคุยกันแหม
อืม กินน้ำชาติ
กินน้ำชา
ยามมื้อเช้า
สั่งชาแล้วก็สั่งขนมปังปิ้ง
อืม
ก็สิเป็นโต๊ะคือจั่งโต๊ะกอไก่เราแล้วก็นั่งปูสาดนั่งแหม
ติ
เออเขาเจ้าก็นั่งซุมกัน
อืม
พวกข้อยไปกับลูกพี่
เออ
กินไหมเราลองกินดูไหมว่าซั่นเอาดิพี่ว่าซั่นก็สั่งคนละแก้วแล้วก็ขนมปังขนมหยังปิ้งเนาะพี่น้องทางนี้ก็ฟ้าวดูดฟ้าวกินเนาะบ่ได้คุยกันเนาะดูดปื๊ดหมดแก้วเขากินเขาคือ
เขาจิบ
เขากินเขาคุยกันแบบพบปะสังสรรค์กันน่ะแหมคุยกันสามสะดุสุอันนี้เอามาอีกเอามาอีกขนมปังเหมือนกัน
เขาเจ้านั่งจิบน้ำชายามมื้อเช้า
แม่น บ่ยามมื้อแลงยามมื้อแลงก็มียามมื้อเช้าก็ยามมื้อเช้าสภากาแฟเขาเจ้าเหรอ
ติ นั่ง แต่ว่าชาเขาทางอั่นเขาเจ้าแซ่บเดะข้อยว่าที่มันใส่นมน่ะแล้วก็กินชาร้อนร้อนแหมแต่ว่าข้อยบ่เคยกินดอกหวาข้อยเคยกินอยู่กับอั่นในกรุงเทพที่เขาเจ้าเฮ็ดว่าเออแต่ละภาคนี่ก็มีของแตกต่างกันภาคเหนือก็มีแตกต่างไปอีกภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานภาคอีสานนี่เหล้าขาวตั้งวงโลดพ่อมาแต่กรุงเทพอะ ร้อยเอ็ดหมูกระทะ แม่นบ่ ยังมาแต่กรุงเทพต้องมีหมูกระทะสู่ลูกสู่หลานกิน
ส่วนมาก คนอยู่บ้าน สิคิดว่าคนอยู่กรุงเทพ สบาย มีเงินมา มาจากเที่ยว แม่นบ่เขาเจ้าเวลามาเขาเจ้าก็ขอเหล้าขอยาแม่นบ่
เบิ่ง
เอ้ยซื้อเหล้าให้กินแหน่มาจากเที่ยวใหม่จั่งซี้แหม
เบิ่ง เบิ่งคนอยู่กรุงเทพแหน่ สั่วสิมุ้มเดือน เทิงค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
ค่าอยู่ค่ากิน
อืม
ลำบากอีหลีเด้อพี่น้อง ไหนจะค่าบ้าน
แม่น
ถ้าผู้ใดมีงวดรถงวดลานี่โอ้
ถ้าเงินเดือนหลายก็ดีเนาะพ่อ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเงินเดือนน้อยก็ ประหยัด สุดสุดแหละ
ส่งมาทางบ้านอีก
ห้องก็ เช่าแต่พอได้อยู่
ไปเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง
มันบ่ได้โชคดีเสมอไปเดะเนาะพี่น้องเนาะ
ลางคน ก็ประสบความสำเร็จ
เห็นบ่คือจั่งเราไปเห็นนั่นน่ะเนาะ สลัมน่ะเนาะ
บ้าน บ้านข้อยไปกรุงเทพประสบความสำเร็จหลายคนนะ
อืม รวย เจ้ารู้จักทางทำมาค้าขาย ทางเฮ็ดกินแหม
อืม ไปเจอหม้องไปเจอบ่อนไปเจอคนดีดี เถ้าแก่ดีดี
อืม
เพื่อนฝูง กัลยาณมิตรที่ดีมันก็เลยเฮ็ดให้ ดวงคนบ่คือกัน
ห่าลางคนไปก็ตกทุกข์ได้ยาก
ห่าลางคนไปเป็น10 20 ปี ก็กลับมาอยู่บ้านก็บ่มีหยัง เรือนก็บ่มีสิอยู่ลางเที่ย
ห่าลางคนอยู่บ้านซื่อซื่อก็รวยติ
อืม
แต่ว่า บุญวาสนาเราสองคนคือสิบ่ได้ไปกรุงเทพอีกดอกเนาะ ไปอยู่ไปเที่ยวเนาะ ไปเล่น ไปเบิ่ง เพราะว่าเจ้าสัญญากับข้อยแล้ว
ข้อยสิพาไป
ว่าเจ้าสิพาข้อยไปกรุงเทพ
เออไปเที่ยว
ตาน้อยสิพาไปกรุงเทพ
จักเดือนหนึ่งเลย
ตาน้อยว่าเบิดงวดรถก่อนสิพาไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปเช่าห้องอยู่พู้นเลย
สัญญากันไว้แล้วว่าสิไปเที่ยวไปเบิ่งกรุงเทพ
อืม ไปเช่าห้องอยู่พู้นเลย
บ้านเด้ไผสิอยู่
บ้านฝากตานวลไว้
บ่ ไปจักสองสามมื้อพอแล้ว
ไปจักอาทิตย์หนึ่งติ
ไปเบิ่งหม้องใดบ่เคยไปก็สิให้ตาน้อยพาไป พอดีหลงกรุงเทพ
ข้อยบ่หลง เพราะว่าข้อยใหญ่อยู่กรุงเทพ
หม้องใดบ่ได้หม้องใดบ่เคยเห็นก็สิให้เลาพาไปเพชรอยากไปเห็นหม้องอันที่ช้างหลายหลายหัวนั่นแหม
สามเศียร
กรุงเทพรึอยู่ไส
สร้างอยู่สมุทรปราการปากน้ำ
แล้วเพชรอยากไปเห็นเพชรอยากไปลอดท้องช้างหม้องหั้นเพชรอยากไปขอพร แล้วเพชรก็อยากไป
พระสมุทรเจดีย์
เพชรก็อยากไปไสอีกรู้บ่พี่น้องเพชรอยากไปอัน
แม่นบ่
อิหยังนะ ภูเขาทอง
วัดสะเกษ
ภูเขาทอง
อืม
ที่ยามมื้อคืนมีไฟ เบิ่งในโทรทัศน์อะ
ยามคืนเขาบ่ให้ขึ้น
บ่
อืม
บ่แม่นเราก็ไปยามมื้อวันตั่ว
ยามวัน
เพชรอยากไปภูเขาทองน่ะไปเบิ่ง
วัดสะเกษวัดสะเกษข้อยก็เคยไป
จ้ะ
อืมข้อยเคย
เขาลอดช่องบ่
วัดสะเกษ
ลอด เอาอิหยังลอดช่องอิหยังน่ะ วัดสระเกศ อยู่ไสคะ
ก็วัดสะเกษนี่ล่ะ แถว
เพชรอยากไปเห็น เพชรอยากไปขอพรอยากไปไหว้พระอยากไปนั่นไปนี่เพชรอยากไปเห็นหม้องใดที่บ่เคยเห็นแหม อยากไปเบิ่งว่า เพิ่นใช้ชีวิตในกรุงเทพเพิ่นเป็นจั่งใดเราไปบ้านนอกเราไปเราก็สิเงอะๆงะๆเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ธรรมดาแหละเราบ่เคยเห็น เราก็สิ ตื่นตาตื่นใจคือเนเน่ไปห้างแหละ อยากเห็นนั่นเห็นนี่
สิพาไปเที่ยวรอบกรุงเทพ ไปเบิ่ง
เราสิไปนอนไสล่ะ
สนามหลวง
ฮะ
สนามหลวง
เพิ่นให้นอนอยู่ไสบ่
อืมปูสาดนอนเลยสามคนพ่อแม่ลูก
ติ
อืม
อีหลีน่ะ
อืม
ว่าเอาไป
บ่สนามหลวงกับหัวลำโพง บ่หัวลำโพงกับหมอชิต
เพิ่นให้นอนอยู่ซั้นบ่
อืม เอ้าหมอชิตก็นอนได้เอิ้ง
บ่เคยนอนจักเทื่อ
น้ำก็อาบได้ เสีย2 บาทก็เข้าไปอาบน้ำ
บ่เคยไปนอนจักเที่ย เขาเจ้าสิบ่ว่าเราไป สิไปปูสาดนอนจั่งใดคนย่างวุ่นวั่นวุ่นวั่นอยู่
เจ้าอยากไปไสแหน่
อยากไปหม้องช้าง
สวนหลวง สร้างสามเศียรบ่
สวนหลวง สวนหลวงกับสนามหลวงอันเดียวกันบ่
บ่คนละอัน สวนหลวงก็อยู่ศรีนครินทร์สนามหลวงก็อยู่พู้น
เอ้า แม่นซั้นบ่อันข้อยว่าแม่นอันเดียวกัน
บ่สวนหลวงร.9อยู่ศรีนครินทร์
มีอิหยัง
ก็มีดอกไม้
เออพาไปแหน่นะ
อืมมัน มีดอกไม้สวนเขาเจ้าปลูกเป็นสวนให้ออกกำลังกาย
ป๊าด
เราก็ไปเที่ยว
สั่วสิฮอดปีสั่วสิเบิดงวดรถ อดไว้ อยากไปเด้อพี่น้อง เพอยากไปกรุงเทพเพอยากไปเบิ่งอยากไปเห็น
ข้อยกินแต่หนังเด้ออยากไปเมืองหม้องใดอีกสิพาไป
ความ
ฮู้หมดหม้องเที่ยว
อยากไปกรุงเทพ เจ้าขับรถในกรุงเทพได้อยู่บ่ล่ะ
เป็นหยัง
ย้านไปชนเขา
ข้อยเคยขับรถในกรุงเทพคือกัน
<laughs> ไปชนเขา
แต่ว่าข้อยสิจำทางบ่ได้เพราะว่า
แน่
บ่แม่น ซุมื้อเขาเจ้าเฮ็ดทางหลายเดะแม่ เทิงจอใต้เทิงข้างบนเทิงหยังข้อยสิจำ
ขึ้นทางด่วนแล้วลงบ่ได้เลยเดะ
แต่ว่า
พู้นแหล้ว
ทางด่วนมันก็สิ
ลงบ่ได้แล้ว
จำได้อยู่ดอก
พู้นแหล้ว
เพราะว่าข้อยบ่ได้ไปก็เป็น
สุดสายพู้นแหล้ว
ข้อยบ่ได้ไปก็เป็น10 20กว่าปีแล้วเนาะ
มาถามข้อยข้อยบ่รู้เรื่องเดะหั้น
อยากไปกรุงเทพ
เราก็เอารถไปจอดไว้ ฝากไว้แล้วเราก็ขี่รถอันนั้นก็ได้ตั่ว
รถเมล์เนาะ
บ่แม่น
ไฟฟ้าบ่แท็กซี่ก็ได้เนาะ
เออ รถไฟฟ้าเขาขี่จั่งใดข้อยก็ยังบ่รู้อยู่ โอ๊ยอยากอายคนเนาะ เที่ยขี่บ่เป็น
รถไฟฟ้าเนี่ย เจ้ามี เหรียญบ่ล่ะ มันต้องแลกเหรียญ
แลกเหรียญไสล่ะ
แลกเหรียญไปหยอดแลกเหรียญมีตู้มีเจ้าหน้าที่เขาแลกเหรียญสมมุติว่าเราสิไปลงสถานีนี้ เราก็กดปุ่ม มันสิ ก็เบิ่งในจุดน่ะว่าเราสิไปลงสถานีใดเราไปลงสถานีสมมุติว่า
เขาก็สิบอกเราบ่ว่าฮอดแล้ว
บ่
เขาบ่บอกนะ
รถไฟก็สิบอก
เราสิรู้หรือว่าเราสิ
เอ้ามันก็สิบอกฮอดสถานีนั้นฮอดสถานีนี้เราก็กดบ่ก็สิขั้นตอนแรกเราก็ไปแลกเหรียญก่อน
บ่
ก็ไปกด ไปกดปึ๊บ
โอ้เขาบ่ยากหลายเท่าซื้อ อั่น ขี่รถเมล์ล่ะ
บ่ยากมันฮอดเร็วเดะ
ติ
อืม
มันบ่ได้เห็นนั่นเห็นนี่
ถ้าขี่ฟรีหมดมื้อก็ได้ เอาอันเดียวน่ะ
ฮะ
หยอดเที่ยเดียวอ่ะขี่ฟรีหมดมื้อก็ได้
ไผว่า
อืมมักขี่
มันก็ต้องเสียคือเก่าหั้นบ่ บ่เสีย
บ่ได้เสียเสียเที่ยเดียว
โอ้เว้าไป
เอ้า เจ้าหยอดใกล้ๆ ปึ๊บหยอดสมมุติว่าเจ้าอยู่เอกมัยเจ้าก็หยอด พระโขนงจั่งซี้ พอฮอดสถานี สุดท้ายก็ย่างวนขึ้นมาสถานีนี้ ก็ไป ฮอดสุดสถานีก็ย่างวนข้ามมาอย่าไปออก อยู่หั้นล่ะหมดมื้อถ้าเจ้ามักขี่อะ จนมาฮอดเขาปิดพู้นล่ะ
เขาสิว่าโอ้อีนี่ <laughs> บ้านนอกเฮ็ดหยังขี่แต่รถอันนี้อยู่ เราคือสิเงอะๆงะๆเนาะเราบ่เคยไปเนาะ เราก็สิ เขาก็สิว่าเอ้ยบ้านนอกอีหลีสิว่าเราสิเด้อเนาะพ่อเนาะ
บ่
ก็คนบ่เคยไปเนาะก็ บ้านนอกเข้ากรุงคือเขาเจ้าว่าล่ะเพชรก็สิตื่นตาตื่นใจคือเนเน่ไปห้างนี่ล่ะ
บ่ตื่นดอก
แม่สิเอานี่ไปให้ป้านวลซุปแม่สิเอาปลาทูไปเลานำ นะเพราะว่าเอาไว้พ่อก็บ่ได้ซุปดอก
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องอยากไปกรุงเทพ
เดี๋ยวจะพาไปกรุงเทพ ปิดกล้องให้ได้แม่
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า